สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ประจำวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะ อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะ เข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับนะคะสมาชิก FC ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามกับอิงดาว อิงดาวฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันด้วยแล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้นะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเรานะคะ ก็ ถือว่านะคะยังสามารถไปต่อกันได้ เพราะว่าเข้าไปคู่เสียครึ่งไปคู่ก็ยังได้ไปต่อนะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดนะคะ ที่อยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวนะคะ ที่ไลน์ส่วนตัวของอิงดาวได้เลยนะจ๊ะอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า 2 คู่นะคะ ที่อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 นะอิงดาวหยิบยกมาฝากให้นะคะเป็นบอลอะไรกันเอ่ย สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ประจำวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 นะคะ คู่แรกเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับทางด้านไฮเดนเฮลคู่นี้เตะกันในเวลา 1:30 ตามเวลาของบ้านเราค่ะ แล้วก็คู่ที่2นะคะก็เป็นบอลนะคะเบลเยียมโปรลีกค่ะเป็นคู่ระหว่างนะคะเดนเดอร์นะคะพบกับทางด้านนะคะสตองดาร์ดดีแอดคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะคะตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลนะที่อยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามซิกแนลอารูนาพาร์คนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ เคยเจอกันมานะคะ 3 นัดล่าสุดนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะชนะไป1เสมอ2แล้วก็ยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างไฮเดนเฮลเลยนะนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 3 เดือนที่ 2 ปี 2024 ก็เป็นการนะคะจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปนะที่0-0ค่ะส่วนผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านถือว่าทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเพราะว่าเกมในบ้าน 5 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดติดต่อกันรวดเลยนะคะส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างไฮเดนเฮลค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะ ก็เป็นการชนะไป 4 เสมอไป 1 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลย 3 นัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 3 นัดติดต่อกันด้วย แล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลนะคะพวกเขามาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มาในระบบ 3-4-3 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้า และเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดราคานะคะมาต่อค่ะที่ราคานะคะลูกครึ่งนะคะ-10น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 1.36 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 1.33 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 1.36 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 7.00 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 6.70 แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างจะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 7.00 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็อยากค่อนข้างที่จะอย่างเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 4.91 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคนะคะของทางด้านนะทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคานะคะน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 5.00 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงนะมาที่เรทราคา 4.91 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่าก็มีความเป็นไปได้นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะ <coughs> ให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะดูจากเรทราคาน้ำนะตอนนี้ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะชนะในเกมนี้อาจจะชนะไม่เกินแต้มต่อยังไงอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2ค่ะที่วันนี้นะคะอิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเดนเดอร์นะคะพบกับทางด้านสตองดาร์ดรีแอดเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง FC Dender ค่ะอยู่ในอันดับที่1ของตารางจะเปิดสนามรับการไปเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่าง Standard Liège ที่อยู่ในอันดับที่10ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะดองแดฟุตบอลคอมเพล็กซ์นะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะที่เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป1แล้วก็แพ้ไปถึง4นัดด้วยกันนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่5เดือนที่7ปี2024เป็นทางด้าน FC Dender นะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปถึง5-1กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน5นัดล่าสุดของเขานั้นถือว่าก็ยังค่อนข้างจะอย่างเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้าน เขาชนะไปเกมเดียวเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดด้วยกันนัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านขับบุมาด้วยที่2-1แล้วก็ทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างสตองดาร์ดรีแอดค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็บอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเกมนอกบ้าน5นัดหลังสุดชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นะ2นัดล่าสุดก็พ่ายท่าแพ้ทั้ง2นัดด้วยค่ะส่วนนะคะในเกมนี้ค่ะทางด้านทีมเยือนอย่างสตองดาร์ดรีแอดพวกเขานะคะก็มาในระบบ 3-5-1 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเดนเดอร์นะคะก็มาในระบบ 3-5-2 เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้า <coughs> และเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะคะก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างเดนเดอร์ค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบ5ของทั้ง2เรทราคานี้เลยนะคะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดนะคะส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.07 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.05 แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.07 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างสตองดาร์ดรีแอดค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาที่เรทราคา 3.38 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 3.35 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.38 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสตองดาร์ดรีแอดจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาไปที่เรทราคา 3.30 ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่ราคา 3.17 แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.30 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้นะคะจะจบลงนะที่ผลสกอร์เสมอนะคะในเกมนี้มองว่านะคะก็มีความเป็นไปได้ที่เรทราคาเสมอแต่ยังไงแล้วนะก่อนเตะค่ะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่2ค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่เปิดมานะคะจ่ายน้ำค่อนข้างล้นของทั้ง2เรทราคาณตอนนี้แบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสตองดาร์ดรีแอดเลยละกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวครับมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ด สวนบอลนอก V2 นะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ 2คู่ค่ะที่วันนี้นะคะอิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ประจำวันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 นะคะคู่แรกค่ะอิงดาวนะก็ขอเลือกจิ้มนะหรือว่าเลือกเชียร์นะไปที่ทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างไฮเดนเฮลค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาลูกครึ่งแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยยังไงสกอร์ต่ำนิดนึงก็ยังดีนะคะสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็คู่ที่2ค่ะอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างสตรองดารีแอดค่ะเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกค่ะแล้วก็ติดไปนมที่เรทราคาเสมอไปด้วยแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวนะก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดหนึ่งเลยแล้วกันนะคะนี้เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V2 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทรรศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดสวนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงนะก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก FC ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอก V2 หรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดบอกต่อ V2 ของอิงดาวแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะเรื่องฟุตบอลในกลุ่ม VIP ของอิงดาวได้แล้วก็อย่าลืมนะคะว่ากลุ่ม VIP ของอิงดาวนะคะมีกิจกรรมดีๆนะคะจับแจกนะคะโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับสมาชิก FC ทุกๆท่านกันด้วยถ้าสนใจนะคะอยากรู้ว่า กิจกรรมดีๆที่อิงดาวมีจับแจกให้นะคะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ